สวัสดีครับ ผมนายวรชิตทะเลสงฆ์ นักศึกษาวิชาชีพครู คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการจัดกิจกรรม การอบรมภาษาอังกฤษ ณ โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา การจัดกิจกรรมของเราจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการจัดกิจกรรมการอบรมในครั้งนี้ เราไปฟังความคิดเห็นของผู้เข้ารับการอบรม ว่าได้ประโยชน์อะไรบ้าง และมีคุณค่าด้านไหนบ้าง พร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ
ประโยชน์และคุณค่าในการจัดกิจกรรมนะครับ ก็แบ่งเป็น2ส่วน ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ความสามารถไปประยุกต์ใช้ในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน และก็สามารถจะทำความรู้เหล่านี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระดับชาติ ในส่วนของครูก็คือสามารถนำเอาเทคนิคและวิธีการไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ให้สูงขึ้นได้ต่อไปครับ
ในส่วนของการจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่สร้างคุณประโยชน์มากมาย นะคะเพราะว่าเป็นการพัฒนาเด็กนะคะในโรงเรียนของศูนย์พัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาเมืองสูงเนินนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ค่ะซึ่งมีทั้งหมด 15 โรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้น จำนวนของเด็กที่มาเข้าร่วมกิจกรรมของเราวันนี้ 150 คน คุณครู 75 คนนะคะรวมทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ 225 คน เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้นั้น เป็นประโยชน์ที่พวกเรามีความตั้งใจที่อยากจะให้เด็กๆได้รับนั่นคือเรื่องของการเปิดโอกาสได้สัมผัสกับคณาจารย์ที่มีทักษะหรือมีความรู้ความสามารถในการที่จะ ทำให้เขาได้มีพัฒนาการในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็วิชาภาษาไทย นะคะและสิ่งที่จะได้รับต่อจากนี้ไปก็คือเรื่องของคุณครูที่เข้ามา มีส่วนในการร่วมในการประชุมอบรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เห็นนะคะครูแต่ละท่านก็จะได้เห็นเทคนิคเห็นวิธีการถ่ายทอดนะคะหรือว่าทักษะต่างๆที่ทางคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยได้มอบให้หรือฝึกนักเรียนของเรา ดังนั้นสิ่งที่จะสามารถนำไปใช้ได้นั้นก็คือเรื่องของการนำไป ใช้ต่อยอดนะคะในการที่จะ ดูแลนักเรียนฝึกนักเรียนในการพัฒนาทางด้านทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยต่อไป
ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะสิ่งแรกที่เห็นเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ควรดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องก็คือนักเรียนที่มาร่วมในกิจกรรมทั้ง 15 โรงเรียนเนี่ยมีความรู้สึกสนุกสนานเหมือนเขาได้มาเปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนนอกห้องเรียนหรือเปลี่ยนบรรยากาศในการติวในห้องเรียนที่ครูทุกโรงเรียนดำเนินการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์โดยตรงกับเด็กค่ะในเรื่องบรรยากาศในการร่วมกับเพื่อนโรงเรียนอื่นๆทำให้เขาเรียนรู้ได้ดีขึ้นค่ะ
ได้อะไรกลับไปจากกิจกรรมนี้ครับ
ได้ของรางวัลครับ ได้ความรู้ภาษาอังกฤษครับ ได้คำศัพท์ต่างๆครับ
ได้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ค่ะ
ได้ความรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ศัพท์ใหม่ที่เราไม่รู้ค่ะ แล้วก็ได้ของรางวัลกลับบ้านค่ะ
ครับสำหรับการอบรมครั้งนี้นะครับ ก็จะได้ประโยชน์เกี่ยวกับการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กนะครับ ทำให้กล้าคิดกล้าที่จะแสดงออกนะครับ สามารถนำประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ ไปฝึกสอนในภายภาคหน้าได้ครับ
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมในภายภาคหน้าได้ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางคณะศึกษาศาสตร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษ ไปใช้ในชีวิตประจำวันและการเรียน อีกอย่างต้องขอขอบคุณ ทางคณะศึกษาศาสตร์และมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลที่จัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ เพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษและใช้ความรู้ในทางที่ถูกสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ